ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับเลิกแล้วเลิกแล้ว นะครับอยู่บ้านสมปอย ตำบลสมปอยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ เก็บของ นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับทีมงานรถ ส่วนตัวกะพากันออกหมดแล้วนะครับจะแล้วก็เก็บของแล้ว นะครับไปไปเบิ่งหน้าเวทีเฮา นะครับ เก็บของเสร็จเดินทางต่อ นะครับมาเลี้ยงนะครับทำการแสดงอยู่ อำเภอนาเชือก จังหวัดสารคามนะครับนี่รถบัสเฮากำลังเก็บของขึ้น ว้ายอุ้ยหนาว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 
เพิ่งค่อนออกมาแล้วป่ะนะ
เด้ ไปไหว้ปู ไหว้ปูบนซาธุเดินทางตลอดปลอดภัยโศกโศกมันมันเมื่อแรงมันติบได้หลายเด้อปูเด้อ <laughs> ปีใหม่แล้วพี่น้องสวัสดีปีใหม่น้ำเด้อครับเด้อ นี่ครับ ศาลตะปูเพิ่นนะครับพี่น้อง สาธุอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรง นะครับ มื้อนี้มาล่ำถวายปู เมื่อคืนนี้นะครับ ส่งท้ายปี เก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อันนี้ไม่ใช่รถทีมงานทั้งหมดนะครับพี่น้อง รถทีมงานทั้งหมดเลยนะครับ บอสหนาวหลายบางทีละเบิ่งหมอกขึ้นจากน้ำพี่น้อง หนาวหนาวหนาว อ้าวหมอลำน้อยว่าท่านเมื่อสิหมอลำน้อย <laughs> โอ้ย นางเอกน้อยก่อย ไปเบิ่งเวทีก่อน <laughs> เขาเจ้ากำลังเก็บเวทีอยู่ตั้งพุ่น นางเอกน้อยนางเอกน้อยว่าซั่นว่า วันนี้วันที่หนึ่งนะครับเริ่มศักราชใหม่ นะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเฮานะครับสุขภาพแข็งแรงหลายๆ นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนนะถอยพ่อถอย รถไปอูดถอยมาแล้วถอยถอย ว้า ย่าไปเลยพ่อย่าไปเลย <laughs> สวรรค์จะรถ เออหนาว พระ
บ่เห็นหนาวเลยพ่อผมเปียกมาเลยเนี่ย
เตี้ยเปียกยังเปียกหมอกหรือเปียกยัง
เปียกเหงื่อ
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเวทีก่อน รถหกล้อรถอันนี้เฮากำลังไปเก็บของนะครับ ออกเดินทางต่ออำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามเมื่อแรงนะครับ กับหมอลำหนูพันธ์วิเศษศิลป์ เริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่ นะครับ
สองห้องกันไปอาบไหม อันนี้ไปห้องน้ำนี่ ดีเด้ เดี๋ยวมั้งนี่
บอย จากวัดโนนม่วงธรรมาราม ครับเราก็ได้เดินทางมาถึง หน้าศาลเจ้าพ่อหรือว่าสถานที่
โอ้ หนาวบ่
ในการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าของมื้อนี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็จะออกมา
<laughs> หนาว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  สู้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 
ออกมาช่วงนี้ครับเราจะได้มาร่วมกัน
เริ่มปีใหม่แล้วมันมันปังปัง
ในการ
จ้า สวัสดีปีใหม่นะครับนางเอกสาว
ทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าของมื้อนี้ครับ
ป๊าดเหรอ
ของเนี่ยเนี่ยเหนียว
ฮะ
เขาอันโมนี้เมิดแล้วแหม่
พวกเขาถ่ายอยู่พุ่นเวิร์ด
มาตรการของเทียบ
กองกันอยู่พุ่นเวิร์ดเขาถ่ายอยู่พุ่นละ <laughs> เขาถ่ายอยู่พุ่นละเดี๋ยวกลับ ออกไปหากันอยู่
ของสัตว์เอารถไปเอง
มันแคบมันแคบก็เลยไปไปถ่ายกันอยู่พุ่นเวิร์ดเลย นี่อยู่ข้างหลังนี่ ยังบักหอยเออเอาไปกินรถไหมอะ บักหอยแมงผู้
ครับพี่น้องที่เดินทางมา
เอา
ที่หลังก็นะครับพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วสำหรับกับข้าว
ว่ามันไปใส่ยังอยู่อัน น้ำกันทั้งสองนางอยู่ตัวเนี่ย
ให้พี่น้องเอาไปร่วมกัน
อืม
เพื่อจะเป็นสำรับที่จะได้ถวายพระคุณเจ้าอยู่ที่
แล้วแต่นางน้อยสองนางมุ่นเขาเจ้าไปถ่ากันอยู่พุ่นไว้แล้ว
ศาลเจ้าพ่อด้านที่ตะวันออกครับเพราะว่าที่
เอา เดี๋ยวจังไปน้ำกัน
ทาง
ล้างหน้าล้างตาก็ลูก
อำเภอก็ได้
นะครับ
จัดเตรียมจัดเป็นข้าวอยู่นะครับให้พี่น้องได้นำไป
โอเค ไป
เข้าพระเจ้า ครับรอยหลังจากที่พี่น้อง ได้ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วรอบที่สองพี่น้องก็จะได้ใส่บาตรข้าวสุก
ครับทีมงานกำลังเก็บ
เป็นรอบที่สองครับ
เวทีเก็บจอนะครับพูน นี่รถจอ จอเวที ลำโพงเครื่องเสียง นะครับ นี่ครับรถลำโพงไฮดรอลิก ครับ นางเอกหน่อยสองสาวข่อยกำลังสิ ไปหาหมู <laughs> น้องเปียนมานี่กับน้องโลกเจี๊ยบ ครับ ทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดบุญเนาะทางนี้เนาะนะครับทางด้าน คณะกรรมการคณะเจ้าภาพเพิ่นกำลังสิเฮ็ดบุญทางนี้นะครับ
ครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเจ้าบ้านตะกอยหรือว่าตำบลตะกอยของเรานะครับ
ของเฮาก็เก็บเวทีเครื่องเสียงนะครับพี่น้อง รถเวที
ผ
รถูตู้ลำโพงไฮดรอลิกนะครับ
้ที่นะครับที่ ยังไม่ทันได้มาสักการะเจ้าพ่อของเรานะครับก็มีดอกไม้ธูปเทียนอยู่นะครับ
รถจอแอล อีดี วันนี้ก็เดินทางประมาณเกือบสองร้อยกิโล
มาด้านหน้าศาลานะครับ
ตีไปสองร้อยกิโลนะครับหน้าเสือก
ขอเรียนเชิญได้นะครับผู้ที่
หน้าเสือกสารคาม
อยากจะมาร่วม
ครับ
นะครับหรือว่า มาสักการะปู่ตาของพวกเขา นะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับ
โอ้เพิ่นทำบุญเลี้ยงเลี้ยงปู่ตานะครับ
ผู้ที่มาแล้วนะครับกับข้าวนะครับ
เพิ่นทำบุญเลี้ยงปู่ตานะครับพี่น้อง
ก็ให้เอามารวมกันอยู่ด้าน ข้างศาลาปู่ตาของพวกเขานะครับ จงตั้งแต่ ข้าวสุกเอาไว้นะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็จะได้ ใส่บาตรอีกแค่นึงนะครับ
อ่าตู้ลำโพงเขาเก็บแล้วพี่น้องดำลงแล้ว
อ่าขอยแม่บ้านเนี่ยเขาเบิ่งข่อยนะเพราะว่าข่อยขยัน
ดำลงแล้วนะครับนี่ รถลำโพงเฮานะครับเก็บแล้วฟังนี่ นะครับโอเค
อ่าบนนี่
ทางนี้เอาลงเรียบร้อยนะครับ ขีตะเว้นเกิดแล้วพี่น้องแดงจึ้งครึ่งแล้วครับสวัสดีวันใหม่ สวัสดีวันใหม่สวัสดีปีใหม่ นะครับนี่นะครับ อ่ะเก็บของเก็บเวทีเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างเดินทางนะครับเจอกันอำเภอนาเสือกจังหวัดสารคามมาแรงพี่น้องนะครับฝากติดตามคลิปจันลอยน้ำนะครับฝากติดตามทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
พอด้วยหัวกับมาฮอด
สู้ขู่สู้คนทุกท่านนะครับ
รบกวนพอด้วยเก็บดอกไม้คันหานะครับ
นี่ทางนี้มันกำลัง นะครับทำบุญเลี้ยงปูตานะครับ ทางเวทีเฮาก็เก็บ เอาไปออกเดินทางต่อบาทนี่ นะครับปลายทางมหาสารคาม นะครับ อำเภอนาเชือก ครับ นี่ครับตู้ลำโพงฝั่งนี้นะครับ จะได้เพิ่นก็มาเก็บฝั่งนี้ฝั่งนั้นเก็บแล้วครับ โอ้อากาศเย็นดี ยามมื้อเช้านะครับอากาศหนาวดีเย็นดีนะครับอีสานบ้านเฮา น้ำหมอกลงแห้งนะครับยามมื้อเช้า
กราบนมัสการพระครูพิธาชัยสุนทร
ป่วนรถจอว่าท่านแล้วลงอยู่ครับกำลังเสียลงครับ
ผู้อำนวยการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเจ้าวาดวัดสารลอย
รถจอแอล อี ดี
เรือนเทวดา
รถจอแอล อี ดีก็เอาใส่อันเป็นแบบไฮดรอลิกคือกันครับพี่น้อง
ครับ ในการทำบุญตักบาตร
เพิ่นสิไปจอดเนาะจอดนี่แล้วก็ยกจอขึ้นปื๊ดนะครับ
ต้อนรับปีใหม่ ที่ศาลพญาพนมชัยเมธชัยชนะประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แบบบ่บ่ต้อง บ่ต้องถอดออกถอดเข้ายาก นะครับอีพออูดเราเฮ็ดแบบสุดยอดเลย
ครับสำหรับขั้นตอนการ
นะครับ เอาจอใส่ทั้งรถเลย
ทำบุญตักบาตรครับ
มาน้ำก็สไลด์ลงนะครับ
อันดับแรกจะเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
สไลด์บืดลง นะครับ มาน้ำก็สไลด์ขึ้น
แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้า
นะครับ
เจริญพระพุทธมนต์
มันสิอยู่ช่องกลางพอดีเวทีนะครับช่องกลางเวทีเนี่ยมาพี่น้องสิเห็นเป็นจอ
หลังจากนั้นเราก็จะได้ ทำพิธีทอดถวายพระทหาร
แอลอี ดี นะครับเฮ็ดดีดีตัวอีพออูดเราเฮ็ดนะครับ
ในศาลา
สุดยอด
เสร็จเรียบร้อย
นะครับนั่นอีพอเรากำลังเก็บอยู่เทิงพุ่นนะครับ
แล้วก็ออกไป รับบิณฑบาต สำหรับ
อันนั้นคือรถจอ
พี่น้องที่จะเตรียม
นะครับ
อาหารให้นำ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจ
เข้ามาถวายชุดหนึ่งก่อนนะครับ
นะครับให้กับทีมงานหมอลำหนูพันธ์วิเศษศิลป์นะครับเก็บของเก็บเครื่องเดินทางต่อ
ให้นำพระทหารเข้ามาถวายชุดหนึ่งก่อน แล้วก็จะ มาร่วมกัน
พอกันมหาสารคามเมื่อแรง ไปออกเดินทาง แน่แล้วพอดีลูกสาวข่อยนะครับน้องปิ่นมณี ไปโอเคเฮ้าเดินทางลูก
ไปเจอกันที่สารคาม
จ้าเจอกันที่นาเชือกครับเอารถอะไรมา
เออมากับพี่ตั้มค่ะ
โอเคครับไป จวดจัดจวดจัด